พ่อแฟนนะครับโดนมิจฉาชีพหลอก
อืม
แล้วแบบวิธีใหม่
อ่า
อ่ะยังไงบ้างอ่ะ
ก็คือว่า มาในรูปแบบเสียงเหมือนลูกสาวเขาเลยเป็น
อืม AI
AI สำเนียงก็เหมือน
อ่า
แล้วก็โทรไปหลอกตอนที่เราอยู่เมืองนอกอยากให้ทุกคนตอนนี้ต้องเตือนภัยกันหน่อย
ต้นปีก็เจอเรื่อง
ชงไหมชง
โอ้โห
เลย
ไหม
เดินหน้าหน่อยเธอเดินหน้าหน่อย
เขาบอกว่าปีมะเมียจะหายชงแล้ว
อ่า
อ่า
แล้วราศีเมษจะดี
อ่าอ่า
อ่า
แต่เขาบอกว่าอ๋อดีหลังวันที่30 เมษาย
อ่า
อ่า
นยังไม่ถึง
อ่ะเป็นยังไงบ้างเล่ามั่งประสบการณ์เรามี
อ่า
โอ้โหกะจะไปเที่ยวฮ่องกงไปไหว้พระครับไปกับแฟน2
อะไรบ้าง
คน ไปถึงในวันที่2ไหว้พระเสร็จปุ๊บ พ่อแฟนนะครับโดนมิจฉาชีพหลอก
อืม
แล้วแบบวิธีใหม่
อ่า
อ่ะยังไงบ้างอ่ะ
ก็คือว่า มาในรูปแบบเสียงเหมือนลูกสาวเขาเลยเป็น
อืม AI
AI สำเนียงก็เหมือน
อ่า
แล้วก็โทรไปหลอกตอนที่เราอยู่เมืองนอก
อ่า
แล้วเขาก็ไปรู้ว่าเรากำลังทำออฟฟิศใหม่ เขาก็มีวางแผนล่วงหน้าก่อน3 วันเขาโทรไปบอกคุณพ่อแฟนผมว่า เนี่ยเดี๋ยว ตอนนี้ทำเบอร์หาย เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะให้ช่วยเมมเบอร์นี้ไว้ด้วย
อ่า
นี่คือวางแผนก่อนล่วงหน้า3 วันแต่ว่าพ่อแฟนผมก็ไม่ได้เมมไว้ก็คิดว่าอ๋อก็คงแบบหายธรรมดาแล้วพอ อีก3 วันถัดมาโทรไปหาพ่อแฟนแต่เช้าเลยบอกว่า กำลังซื้อเฟอร์นิเจอร์อยู่ไม่มีตังค์โอน ให้โอนเงินมาให้หน่อย แล้วซึ่งเสียงเหมือนมากเสียงเหมือนแฟนผมมากแล้วก็สำเนียงเหมือนมากก็เลยโอนไปให้ก่อน 30,000 บาท
อืม
อุ้ย
พอโอนไปให้ก่อน 30,000 ปุ๊บเขาเห็นว่าได้ง่ายแล้ว ผ่านไปอีก10 นาทีโทรมาบอกว่าตอนนี้อยู่อีกร้านหนึ่ง อยากได้ของทันทีอยากได้กลับบ้านเลยโอนมาให้หน่อยอีก 150,000 ด้วยความเป็นพ่อครับเห็นลูกไม่มีตังค์
อ่า
แล้วก็แบบจำเสียงได้ว่าแบบพ่อแท้ๆเนี่ยจำเสียงลูกตัวเองได้อยู่แล้ว
อ่า
โอนมาให้อีก 150,000
อืม
แล้วมันก็ยังไม่หมดแค่นี้ อีก3 นาทีมันโทรมาอีกบอกว่าอยากได้ของเดี๋ยวนี้เลยโอนมาให้อีกหน่อย 30,000พ่อแฟนผมไม่มีเงินแล้วบอกว่าไม่มีเงินแล้วมันก็ถามอีกว่าเหลือเท่าไหร่
เออ
พ่อแฟนผมก็เหลือ 10,000อ่ะเอามาเลย 10,000แล้วพ่อแฟนผมก็โอนไปแล้วพ่อใช่แล้วพ่อแฟนผมก็
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ 198,000 ก็คือหมดบัญชี
อ่า
เออ
ถ้ามีมากกว่านั้นผมว่าหมดมากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เออ
แล้วพ่อก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมยืมเงินบ่อยจังก็เลยโทรไปถาม น้องสาว ว่า เขาไปเที่ยวฮ่องกงอยู่ ตอนนั้นพ่อแฟนก็ช็อกเลย
อ่า
แต่ว่าเขาไม่เอะใจเลขบัญชีเหรอะคะมันอาจจะแบบชื่อบัญชีไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ชื่อเออ
เขาบอกว่าให้โอนเข้าบัญชีร้านเลยนะกำลังซื้อของอยู
อ๋อร้านวัสดุ ร้านวัสดุ
่
ว้าย
ไม่ฟัง
เธอเดินหน้าหน่อยต่อเออ
แล้วแจ้งความหรือยังพี่เต๋า
แจ้งความวันนั้นก็คือแจ้ง
รีบจังเลย
เออ
ความหมดแล้วครับแต่
เออ
เออ
ผมก็ถามตำรวจนะครับว่า
นะเขาปิดไฟละ
เกิดมีสิทธิ์จะได้เงินคืนไหมเขาบอกว่า ไม่น่าจะได้เงินคืนแต่ว่าน่าจะสามารถจับ
ยาก
คนแบบตัวเล็กๆได้
อ่าบัญชี
อ่า
เพราะตัวใหญ่ๆเขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศกันหมด
ม้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วตัวแล้วบัญชีเล็กนี่ตอนนี้อยู่ใน
อ่า
เป็นชื่อไทยเลยครับ
ไอ้นะ เชียงรายหรือว่าอยู่ตรงไหน
อ่า
ตอนนี้กำลังสืบอยู่เพราะว่าต้องรอทางธนาคาร ทำเรื่องกลับมาให้กับตำรวจ
อ่า
ยังมีต้องรอธนาคารส่งเรื่องกลับมาก่อน
เออ เออ
อะไรเงี้ย
อ่ะพอเรากลับไป เรา แฟนเราได้ไปถามคุณพ่อไหมว่าเสียงมันเหมือนละไม้คล้ายแค่ไหนทำไมคุณพ่อถึงแบบ
มั่นใจเลย
แฟนผมเล่าให้ฟังว่า พ่อเป็นพ่อแท้ๆทำไมจะจำเสียงลูกตัวเองไม่ได้
อ่
อืม
มันปลอมได้เหมือนขนาดนั้นแล้วครับตอนนี้
า เออ
อืม
ใช่แล้วมีการวางแผนด้วยนะว่าแบบโทรมาก่อนล่วงหน้า
เออ อ่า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 เตรียมการเตรียมการ
เตรียมการก่อนว่าต้องระวังไว้นะครับเพราะ
อืม
เออ
เดี๋ยวนี้มันมีแอปพลิเคชันแบบปลอมทั้งเสียงแล้วก็สำเนียงเราได้อย่างผมพูดอยู่ตอนนี้มัน
อืม
อ่า
ก็ดูดเสียงมา
อุ๊ย
อ่
ได้แล้วนะ
เอ
อันนี้ต้องอันต
า
อ
รายครับผมอยากแนะนำว่าต้องมีคนมีรหัสกันในบ้าน
เออ
ถ้าพูดถึงเรื่องเงินก็แบบ เอาบอกรหัสมาสิ
อ่
อ่า
อะไรเงี้ยก็จะมีตั้งไว้อะไรเงี้ยครับ
า
อ่า
ก็ฝากเตือนภัยด้วยนะครับก็โดนไป
190,000
190,000อะไรเงี้ยแต่
แล้ว
แล้วจริงๆก็คือเขาเนี่ยแฟนเราไปเยียวยาคุณพ่อยังไงบ้างให้เขาค่อนข้างที่รู้สึกว่าดาวตก
ครับ นอนพ่อแฟนยังนอนไม่หลับมา3 วันแล้ว
อืม
อืม
ก็คือยังแบบ เหมือนทั้งโมโหด้วยทั้งโกรธตัวเองด้วยทั้งแบบเสียรู้ด้วยเสียเงินอีกอะไรเงี้ย
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
แม้ว่าแบบคนในบ้านอาจจะโอนเงินไปให้ละ200,000แต่ว่าความรู้สึกมันก็คงแบบ
อืม
ไม่น่าเลยอะไร
อ่า
จิตใจ
เงี้ยเงิน
อ่าอ่า
ทางด้านจิตใจ
แล้วอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
เออ
เงิน200,000ก็ไม่ใช่น้อยๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็พยายามให้แฟนโทรไปหาคุณพ่อบ่อยๆไปให้กำลังใจบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เออ จริงจริงๆเราอยากให้เรื่องนี้มันจริงจังยังไง
คุณพ่อเขามีแบบอัดเสียงอะไรไหม
ไม่ได้อัด ไม่ได้อัดเลยครับเขาไม่รู้เลยฮะอะไรนะครับ
เออจริงๆค่ะ
พี่เต๋าอยากให้เรื่องนี้มันจริงจังแบบถึงขั้นแบบกระทรวงหรืออะไรใดๆหน่วยงานใดๆมาช่วย
แค่ปอทก็พอไม่ต้องกระทรวง
ก็ปตทดำเนินการ
ปตทปตทอะไรอะ
ผมก็ฝากด้วยแล้ว
ปต
เออ
กันนะครับ
ทเติม
เออ
เออ
น้ำมันเหอะ
เออ
ฝากหน่อย
ฝากจัดการ
เนาะ
เออ
พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยด้วยครับเพราะว่า คือพอแฟนผมโพสต์ไปเงี้ยคนโดนกันเยอะมากเลยนะครับ
อืม
แต่เขาไม่กล้าออกมาโพสต์เหมือนแฟนผม
ค่ะอืม
ผมว่าเนี่ยบ้านนี้ก็โดนไป 30,000 ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาแล้วเขาหลอกผู้ใหญ่หมดเลยนะฮะ
เออ ค่ะ อ่า
เขาหลอกคนแบบรุ่นปู่รุ่นย่าหมดเลยเหมือนแบบ จะเอาความเป็นลูกมาขอเงินน่ะลูกขอเงินเราก็ต้องให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ อยากให้ทุกคนตอนนี้ต้องเตือนภัยกันหน่อยก็ต้อง save ตัวเองกันไว้ก่อน
จริงๆเราหวังจะได้คืนไหม
ไม่หวังอะครับแต่หวังว่าแบบอยากให้แบบ
อืม เรื่องมันเอออืม
หน่วยงานระดับใหญ่ๆ
ลด
แก้ปัญหาเนาะเออ
ที่ใครมีความรับผิดชอบอะครับก็ ช่วยมาดูแลตรงนี้ด้วยเพราะคนเดือดร้อนเยอะมาก
เนาะ
เออ
เยอะมากๆเลยครับก็
วอน
เออ
ฝากด้วยครับฝากด้วยนะ
ของเราก็ไม่ได้น้อย
ฮะ
ล่าสุดนี้คือโดนแฮ็ก
เมื่อเช้าตอน 3:30 โดนแฮ็ก Twitter ครับ
อ่าฮะ
เออ
งงเหมือนกันนะฮะ
เออเออ
เพราะว่า เพิ่งกลับมาจากฮ่องกง
เออ
ทริปนี้มัน
แล้วโดนแฮ็ก Twitter ไป
ทริป ทริปนี้ไม่ happy เนอะ
ใช่ แล้วผมก็เลยไปปรึกษาใครผมก็ไปปรึกษา คนที่แบบเล่น Twitter บ่อยๆเขาว่า ก็ต้องรอเขาตอบกลับมาว่าทาง Twitter เขาจะว่ายังไง
อ่า อ่า
ผมก็เลยว่าถ้าผมได้คืนเดี๋ยวผมจะซื้อติ๊กสีฟ้าถูกอะไรเพื่อ verify
เออ
อ๋อจ่ายรายเดือนได้
ตัวเอง เดี๋ยวผมจะจ่ายรายเดือนให้อีลอน มัสก์แล้วกันนะฮะ
เออ
ฮะจะได้แบบโดนแฮ็กยากหน่อยเพราะผม
อ่า
เออ
ไม่ได้ซื้อไว้
เออ
มันก็เลยโดนแบบเปลี่ยนอีเมลเปลี่ยนอะไร
เออ
ตอนนี้แฟนคลับก็ส่งมาบอกกันใหญ่เลยตอนเช้า
อืม เออ
พี่เต๋า Twitter เป็นไรไปดูหน่อยนะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปหลอกใครอีกหรือเปล่า
เออนี่คือสิ่งที่กลัว
หรือเอาแอคเขาไปขายอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
อืม
ถ้าใครที่ได้รับข้อความแปลกๆจากผมก็ไม่ใช่ผมนะครับใน Twitter
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเต๋าเราไปฮ่องกงเราไปขออะไรบ้างทำไมเราโดนแต่เรื่อง
อืม
ขออะไรมาบ้างที่ฮ่องกง
เออ
ผมก็ขอให้ชีวิตมีความสุขครับ
เออ
ขอให้แบบธุรกิจเงินทองไหลมาเทมา
ไหลจริง
ไหลไปออกไปเลย
ทันตาเห็น
แต่ไม่แต่เราเชื่อว่า
อ่า
ไอ้พวกที่เอาไปอ่ะ
มันต้องได้กลับมาเยอะเนาะ
บาปมันกินหัวมันแน่นอน
เออ
ขอให้ตกนรกหมกไหม้ไปเลย
สาบมันสาบมันสาบ
ใช่ฮะก็ขอให้แบบ
เออฮะ
อยากพูดนะแต่ว่าไม่เป็นไร
อ่ะสุดท้ายแล้วเรามีฝากอะไรถึงมิจฉาชีพไหมว่ามันหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องหลอกแล้ว
เออ เออ
อยากเจอมากกว่าตอนนี้ <laughs> อยากเจอว่าแบบ
เออ อย่าห่วง
จิตใจคุณทำด้วยอะไรอะไรเงี้ยคุณไปหลอกคนแก่คนเฒ่าอย่างเงี้ย
เออ อืม
แล้วบางคนก็แบบเขาเครียดอ่ะแล้วเขาก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบ เสียใจอะไรเงี้ย
อืม
พูดแล้วก็เศร้า
เออพูดแล้วเศร้า
ใช่